สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าผู้รับชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลื่นพานหนุ่มน้อยนะครับ มื้อนี้พานหนุ่มน้อยมีคลื่นมารีวิวก่อนส่งนะครับ ผมว่าสิแพ็คของแล้วล่ะก็เลยเฮ็ดวิดีโออธิบายให้ อ่าผู้รับชมได้เข้าใจนะครับ ผม ในนี้มีต่างกันอยู่สามขนาดก็คือขนาดของบ่วงนะครับ ผม แล้วก็รูปแบบก็คือสองรูปแบบก็คือบ่วงเดียวกับผีเสื้อนะครับ ผม แล้วก็การใช้งาน ที่มีจำกัดในรูปแบบของคลื่นนะครับ ผม ก็คือบ่วงหกนิ้วนะครับ ผมใส่ได้แค่ตีนะครับ ผม บ่สามารถไปปักเป็นคลื่นทางใดนะครับ ผมตัวนี้ ตัวนี้บ่สามารถไปปักเป็นคลื่นทางใดเพราะว่ามันสร้างมาสำหรับตีนะครับ แต่ว่าไก่วิ่ง เวลาไก่มันแลนหรือมันวิ่งเนี่ยอาจจะติดแน่บ่ติดแน่นะครับให้คำตอบบ่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ การก้าวขาของไก่นะครับ ผม ตัวนี้เป็นผีเสื้อจำนวนสิบห้าลักนะครับ ผม ตัวนี้ขนาดบ่วงนะครับ ผม หกนิ้วนะครับ ผม เอ็นร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเอ้ยร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ ผมต่อไปพี่อีห่วงล็อกขาอัตโนมัตินะครับ ผม นี่นะครับ จำนวนสิบห้าลักนะครับ ผมลักสแตนเลสสามมิลนะครับ ผมความยาวของลักนะครับ จากปลายลักมาหาหัวลักเจ็ดนิ้วนะครับ ผมเพิ่นสั่งมาอย่างสั่นนะครับ ผม เพิ่นบอกว่าขอเป็นบ่วงหกนิ้วลักยาวเจ็ดนิ้วนะครับ ผมแสดงว่าทางเพิ่นดินแข็งนะครับ ผม อันนี้เพิ่นคาดการไว้นะครับ ผม เพราะว่าเพิ่นสั่งมาหลายรอบแล้วนะครับ ผม วันนี้มาเบิ่ง ผีเสื้อน้อยนะครับ ผม ตัวนี้เพิ่นเจาะจงมาขอแบบว่าสิไปดักทางนะครับ ผม ถามว่ามันก็บ่ได้แค่ดักทางนะครับ มันล้อมไก่ตัวผู้ตัวเมียได้ต่อนกได้นะครับ ผมนกกวักนกอีลุ่มได้ปกตินะครับ ผม เป็นหยังเพิ่นคือสิไปดักทางได้บ่ติครับ เพราะขนาดของบ่วงมันสี่นิ้วนะครับ ผม อันนี้ วันนี้เอ็นเก้าสิบปอนด์นะครับ ผมต่อไปพี่อีห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับ ผม การพันลักนะครับ ผมเป็นลายเกี่ยวนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ผมสีน้ำตาลใบไม้แห้งเขาเลยนะครับ จากหัวลักมาหาปลายลักหกนิ้วครึ่งนะครับ ผม เป็นลักสเตนเลส สองจุดสี่ มิลนะครับ ผมบ่งอง่ายนะครับถามว่างอบ่ก็งออยู่นะครับ แต่ว่าบ่งอง่ายปานใดนะครับ ผม มันก็บ่คือสองมิลสองมิลมันสิงอไว้นะครับ ผม สองมิลนี่บอกตรงๆเลยครับ ผมจากใจผู้เฮ็ดนะครับ ผม แค่ปักซื่อๆก็งอนะครับผม ก็เลยมาเล่นสองมิลสี่นะครับ ผม ตัวนี้จำนวนสิบเจ็ดหลักทั้งสองชุดนะครับนี่ทั้งสองชุดแบบเดียวกันนะครับ ผม อันนี้เป็นแบบเดียวกัน เพิ่นที่ไป ดักทางนะครับ ผม ส่วนตัวนี้เป็นบ่วงเดียวนะครับ ผม จำนวนสามสิบเอ็ดหลักขนาดบ่วง สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ผม ใช้ต่อนกต่อไก่ได้นะครับ ผมล้อมตัวผู้ตัวเมียดักทางได้นะครับ ผม จำนวนสามสิบเอ็ดหลักหลัก สองจุดสี่ มิลเป็นหลักสแตนเลสนะครับ ผม ความยาวจากหัวหลักมาหาปลายหลักหกนิ้วครึ่งนะครับ ผมตัวนี้ อ่า สำหรับเพิ่นสั่งเข้ามานะครับ ผมบัดนี้เพิ่นเพิ่งสั่งเข้ามาเท่าแรกอันนี้เพิ่นสั่งมา สองสามเทื่อแล้วนะครับ เจ้านี้นะครับ ผมนี่เพิ่นสิไปดักทางนะครับ ผม ถามว่าในนี่ถ้าถามผมว่าอันไหนเล่นแล้วจบกว่ากันนะครับ ผมบอกได้ว่า สี่จุดห้า นิ้วกับ สี่ นิ้วนะครับ จบกว่าเพราะมันเล่นได้หลายรูปแบบนะครับ ผม มันบ่คือคลื่นตีนะครับ ผมคลื่นตีมันได้แค่ตีถามว่าคลื่นตีมันดีบ่ดีครับ ผมไปรับคอนเช่าปักเร็วออกเร็วนะครับ ผม ก็แล้วแต่ผู้มักนะครับ ผม ผู้ลางคนมันก็ถือคลื่นตีชุดหนึ่งคลื่นทางชุดหนึ่งนะครับ ผมก็แล้วแต่อ่าลูกค้าสิมักอย่างไรนะครับ ผมคนเล่นบ่คือกันนะครับ ผม อ่า ถ้าผู้ใดที่สั่งก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรกันไปหน้าจอนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ครับ ผม โทรมาสอบถามมาปรึกษาก่อนสั่งหรือว่ามาปรึกษาคลื่นในมือท่านที่ท่านใส่อยู่มันบ่ได้ผลจังใดผมสิแนะนำให้ ดัดแปลงหรือว่าจังใดนะครับ ผม อ่าถ้าเกิดว่าดัดแปลงแล้วบ่ได้ผลก็คือต้อง พิจารณานะครับขึ้นงานใหม่หรือว่าสั่งใหม่เท่านั้นนะครับ ผม อันนี้ ผมก็สิแนะนำให้ได้ ผลดีที่สุดนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้ส่งจำนวนสี่ชุดนะครับ ผม สี่ชุดนี้ก็คือสามคิวนะครับ ผม นี่นะครับของค่ายพรานหนุ่มน้อยนะครับก็สิอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ อธิบายให้ฟังว่ามันใส่งานอย่างไรเนี่ยเล่นได้อย่างไรเนี่ยนะครับ ผมเพื่อผู้ที่กำลังมองหาอยู่ อยากเอาไปใช้งานนะครับ ผม คือเก่าครับผมเบอร์โทรอยู่หน้าจอนะครับ ผมโทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามได้นะครับ ผม มื้อนี้ก็สิขอตัวแพ็คของไปส่งก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ